เหมือนกันเลยชื่อว่าสมรสมรกับลำพึงน่ะไม่ใช่พี่น้องกันไอ้ดอนแอบรักลำพึงแต่สมรเนี่ยหน้าตาอย่างกับฝาแฝดกับลำพึงเลย
ใช่ นี่ ไอ้ไผ่จะบอกอะไรให้นะ เองเนี่ยรักคนที่เขารักเราดีกว่า เองรู้หรือเปล่าตอนนี้สมอเนี่ยมันแอบชอบเองอยู่น่ะ
ใช่
แอบมาแล้วครับสมร
ขอบพระคุณครับรางวัลมอบให้กับน้องบูม ไป
ขอบคุณครับ
รอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
นี่สิ เราเข้าหน้าบ้านไม่ได้
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
การไปการมาของเราเนี่ยนะ
อ่อนนิด
ต้องให้พี่ภัยเขาจดจำเลย
ติดมากับพระเอก
ขอติดแบงค์พันให้หน่อย
เออ ต้องให้พี่เขาจดจำ
อีหมอเนี่ย
ไม่ต้องเข้าหลังบ้าน
กูไม่ชอบมันนะ
ชอบเวอร์
ผู้หญิงอะไร
มันแอบ
แก่นที่สุดในโลกเลย
น่ารักเบี้ยวนะ
มารยาทไม่ค่อยดีสู้ลำพึงก็ไม่ได้ ตกใจเดี๋ยวก็เตะตกบ้านเลย
โหดซะด้วย
นี่สมรเอ็งลงมานี่สิ เอ็งทำอะไรพวกเองนะ
อุ้มหน่อยสิ
จะบ้าได้ไงเป็นสาวเป็นนาง
ทำไมล่ะ
หน้าบ้านก็มีไม่มา
เปล่าอุ้มหน่อยดิ
ไปหน้าต่างแบบนี้ถ้าเกิดลูกไปค้าใครจะทำยังไง
เหม็นจักรแล้
ก็ไม่เห็นเป็นไรพี่ก็รับผิดชอบอะไรไป
ฮะ จะบ้าได้ไงลงมานี่ มาหาทุกวันเลยเนี่ย
ก็ใช่ไง
ตกอกตกใจหมด
มาทำไมอ่ะฮะ
อ้าว
เป็นสาวเป็นนางน่ะเข้ามาหาผู้ชายแบบนี้น่ะถ้าเกิดชาวบ้านมาเห็นเข้าจะเสียหายรู้ไหม
ใช่มันน่าเกลียด
ทางที่ดีน่ะกลับไปได้ดีกว่า
ก็ไม่สนใจเนี่ย แน่พี่นี่นะฉันอุตส่าห์มาหาแล้วยังกล้าหน้าด้านไล่ฉันออกจากบ้านอีกตายแล้วดูสิไม่น่ารักเอาซะเลยดูสิ
อ้าว ไปดีกว่าเอ็งมาหาพี่เนี่ยเอ็งมีอะไรรีบบอกมาแล้วรีบกลับไป
คือว่า
บิดบิด
เฮ้ยเบี้ยวหมดแล้ว
กระโปรง
คือฉันรักพี่ฉันอยากเป็นแฟนกับพี่จ้า
เฮ้ย
แอบชอบ
จะบ้าได้ไงเนี่ย
สวยนะจ้า
สมร เฮ้ยมึงดูสิเนี่ย น่าเกลียดที่สุดมันบอกรักผู้ชายในบ้านเขา
สาวนะจ้า
ผมไม่ชอบ
หน่อยก็ได้
นิดเดียวเอง
ขาวด้วย
ไอ้เต่านี่
เอาเถอะชอบเลยดิ
นะ อย่าช้ารีบมาจ้า
ยังไม่ได้หักเลย โอ้โห
สมร
เชื่อ
ออกไปเลย ออกไป
ถ้าเป็นกูนะไม่รอดแล้ว
โอ้ยลูกเป็นคอกเลย
หลายคนไม่อยู่อ่ะ
ฉันโอกาสดีรีบสิอย่ากลัว
พี่ไม่ชอบ ทำอะไรกันเนี่ย
ผิวพรรณหน้าตาสดใส เรื่องของหัวใจ
ร้องเพลงมีระบำช้างด้วย
ชัวร์ รักมาไม่ต้องปวดหัวขอให้ว่ายัง
เหยียบยังเลยช้างน้อยอ่ะมึงกลับไปเลย
จ้า
ด้านหน้าครับ ขอบพระคุณรางวัลใจที่มอบให้กับน้องบูมอดิเทพ
เชิญมาตรีกันจองรีบเป็นเจ้าของน้องเสียไว
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาอย่างสูงครับ
ๆคำว่าของไม่หวานเจอคนถูกใจอย่าไปมองข้าม
สุธิตาระวังด้วยนะ
เออ กินนมเยอะโต
รไว้ใครจะสน อยากชอบเช้าชาเงินชาไม่ถือไม่ยืนไม่ยามพ่อไม่ห้ามแม่ตามใจฉัน สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า เขาด้วยนะอย่าช้ารีบมาคุยกัน
บอกให้หยุดไง
ทำเป็นบัวบายว่าเอาแต่อายให้ใครก็ช่วย
ช้างยังมอสอะ
รอบุญนำอำนวยถูกลูกถูกหวยร่ำรวยหรือยัง
ไม่ชอบ กูหน่อยไม่ได้
รักจริงทุกสิ่งไม่เอา
ไม่เอา
ห้องเช้าให้เรารักกัน รักเขาอย่าเอา
ขอบพระคุณท่านสทมนตรีครับ
การงานกันรอ สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ ทำเป็นบัวบานว่าเอาแต่อายให้ใครก็ช่วย รอบุญนำอำนวยถูก
ขอบพระคุณครับ
หวยร่ำรวยหรือยังไม่ขอหน่อยสิเอายิ้มคนเช้าให้เรารักกัน
ไปไปไปพวกเรา ครับ
รักเขาอย่าเอาแต่ฉัน
บอกให้หยุดนี่ไง
ไม่ทำการมันงานเกินรอ สวยแล้วจ้า
ปิ๊ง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 
โอ้โห
นี่ ถามหน่อยเถอะ
ทำไมอ่ะ
หน้าผากหรือลานมันเนี่ย
ไอ้ดำ
วันหลังเนี่ยจะบอกอะไรให้นะ
ทำไม
เขียนคิ้วตรงนี้สิ
ทำไมอ่ะ
หน้าผากจะได้แคบหน่อย
เออ
อืมพี่หรอ
เขียนแล้วต่ำเลย
พี่
พี่ข้างหนู สาวแล้วจ้า
เอาไปเลย
เหยิน ไอ้เหยิน แต่ง
แล้วก็จะชอบไหมเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
ไปเรียกชื่อเล่นก็ได้
เหยินแต่งงานกันไหม
พี่เตี้ย
ฮะ
พรุ่งนี้เป็นเอกได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เผื่อคืนนี้ฉันเตะนางเอกขาหักเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นไม่ได้
พี่พอได้แล้วด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ
ไม่สู่ขอหรอกเพราะพี่ไม่รักเจ้า ไปเลย
ไม่ชอบ
หน้าตาก็ดี ทำตัวอะไรอย่างนี้เนี่ย
เป็นพวกกันทุกเรื่อง
น่าเกลียดไหมเนี่ยมาบอกรักผู้ชายในบ้านเขาอ่ะ
มาสารภาพกับพี่ไพร
ฮะ
ว่าน้องมีใจพี่ แอบรักพี่นั้น มานานแล้วนี่ อยากจะบอกหลายที หลายเที่ยว
อย่าพูดมากมายจำไว้สมอน
แม่
รักเองแน่นอน มันน้อง
มานี่
ไม่อยากเป็นคู่ อยู่ประคอง อย่าพูดทำนองน้องเหนียว
แค่รู้กัน บ้านก็ไม่ไกล สินสอดน้องก็ไม่ ถึงหมื่น ทำเหมือนคงเขา ขอคืนหรือว่ามีหญิงอื่นมาเอี่ยว
อย่าดื้ออย่าด้าน ดูรักกันไม่ได้ บอกเลยว่าภัย รัก พึง พึงอยู่ใน หัวใจเป็นหนึ่ง หญิงอื่นกำกึ่ง อย่าเกี่ยว
แค่รั้วกัน
เฮ้ยมึงก็ชอบหน่อยสิวะ
ก็บอกกี่ครั้ง ว่าข้างใคร
อย่างเองน่ะไม่ใช่ ผู้ค้า
สักเสี้ยวใจ พี่ไพจ๋า
อย่าทำใจกล้า มาเกี่ยว ความรักของพี่ ที่ชื่อภัย ให้ลำพึงได้ คนเดียว ชาตินี้ทั้งชาติ ขาอ่อนดำๆของพี่ เจ้าก็ไม่ได้เห็น
เฮ้ยพี่ไพ่
เสียใจเหลือเกิน
เธอตอบไม่รัก หัวใจ ฉัน จะขาดแล้ว จะขาดแล้ว เธอจะ ช่วยคิดเสียไหม ทำไม สงสาร ฉันมา ขอ ทาง หัวใจ ไม่ว่า ชาติหน้า ชาติไหน จะไม่ไป พบคน ใจดำ ไม่ต้องร้องหรอกอีหมอ
เสียใจเหลือเกินถูกเจ้าไพดูถูก
ไปเถอะ